ค่ะสวัสดีค่ะคุณรัตนากรภูหนังวันนี้มาฟังผลการตรวจก่อนการตั้งครรภ์กับหมอเนาะคุณพยาบาลคะขอชาร์จคุณรัตนากรภูหนังให้หมอหน่อยค่ะ โอเคค่ะคุณรัตนากรภูหนังเนาะมีกรุ๊ปเลือดเป็นกรุ๊ป A นะคะแล้วก็ส่วนในค่า RH factor ก็คือคุณมีค่าเป็นบวกนะไม่มีอันตรายในการตั้งครรภ์นะคะส่วนการตรวจหาความผิดปกติของฮีโมโกลบินก็คือปกติดีเนาะไม่มีภาวะของโรคทาลัสซีเมียนะคะ การตรวจหาความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดก็คือสมบูรณ์ดีนะคะ การตรวจหาภูมิคุ้มกันและเชื้อไวรัสตับอักเสบบีก็คือไม่พบนะคะ การตรวจหาภูมิคุ้มกันของหัดเยอรมันก็คือ มีภูมิคุ้มกันเนาะไม่ต้องไปรับการฉีดวัคซีนเพิ่มนะคะ ส่วนในเรื่องของเชื้อซิฟิลิสเนาะตรงนี้ก็ไม่พบเชื้อนะคะ ส่วนการตรวจหาในส่วนของ เชื้ออื่นๆก็คือไม่พบเช่นกันนะคะ การตรวจร่างกายปกติดีนะคะ จากผลตรวจที่หมอดูเนาะ ส่วนมะเร็งปากมดลูกก็ไม่พบเช่นกันนะคะ ในค่าของการตรวจเชื้อ HIV เนาะตรงนี้พบว่าคนไข้ตรวจเชื้อพบเชื้อ HIV นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคุณหมอคุณหมอแน่ใจได้ไงคะว่าผลตรวจเนี่ย แม่นยำมีความน่าเชื่อถืออันนี้คุณหมอตรวจอย่างละเอียดแล้วใช่ไหมคะแน่ใจนะคะว่าไม่มีความผิดพลาดในการตรวจหรือว่าในความผิดพลาดในการทำผลแลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเป็นอย่างนี้คือดิฉันจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหนหรือว่าการใช้ชีวิตของฉันต่อจากนี้คือมันจะต้องทำไงแล้วคือดิฉันตั้งใจที่จะมาวางแผนในการวางครอบครัวแล้วคือถ้าอย่างนี้มันก็ส่งผลต่อผลกระทบต่อแผนของฉันหมดเลยถ้าอย่างนี้ แล้วคือฉันต้องทำยังไงต่อไปอะคะเนี่ยคุณหมอแล้วคือ ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณหมอมั่นใจได้ไงอันนี้คือคุณหมอแน่ใจหรือเปล่าคุณหมอต้องให้อาจารย์หมออะไรอย่างนี้ก่อนหรือเปล่าแล้วคุณหมอ confirm อย่างนี้คุณแน่ใจเหรอคะ
คนไข้คะคนไข้ใจเย็นก่อนนะคนไข้ฟังหมอนะคะ เอาไงดีวะคนไข้ใจไม่เย็นเลยว่ะ ไม่ได้สิเราต้องมีสติเอาไว้อาจารย์เคยสอนเราไว้นี่ว่าเราอะต้องปฏิบัติต่อคนไข้ให้เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ของเรา โดยเราอะต้องยึดหลัก5ข้อนี้ ข้อแรกเก็บความลับของผู้ป่วย และห้ามเผยแพร่ยกเว้นเพื่อผลประโยชน์ทางการแพทย์โดยต้องได้รับความยินยอมจากผู้ป่วยข้อ2สื่อสารกับผู้ป่วยอย่างสุภาพแจ้งข้อมูลที่ถูกต้องและอย่างเหมาะสมข้อ3ไม่แสวงหาผลประโยชน์อื่นๆจากผู้ป่วยยกเว้นเพื่อการศึกษาข้อ4คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยและตัวนิสิตนักศึกษาเองในการให้การรักษาโดยตระหนักในข้อจำกัดของตนเองข้อ5ปฏิบัติต่อผู้ป่วยตามกาลเทศะโดยคำนึงถึงความรู้สึกและเคารพความเป็นส่วนตัวของผู้ป่วย โอ้กลับไปคุยกับคนไข้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน คนไข้น่าจะใจเย็นขึ้นแล้วแหละ ลุยกันอีกสักตั้งทำได้ คนไข้ใจเย็นๆก่อนนะแล้วก็ ฟังหมอนะเดี๋ยวเรามาหาแนวทางในการรักษาแล้วก็การดูแลตัวเองร่วมกันดีกว่าเนาะ โอเคไหมคะใจเย็นนะ
โอเคค่ะ งั้น คุณหมอช่วยแนะนำฉันหน่อยนะคะว่าดิฉันควรจะทำยังไงต่อค่ะ
ต้นน้องหมออยากแนะนำให้คนไข้นะคะไปบอกแฟนให้มาตรวจหาเชื้อ HIV ด้วยนะคะในเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วก็ในเรื่องของการรักษาตรงนี้เดี๋ยวหมอจะ ดูแลให้เป็นอย่างดีนะคะคนไข้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลอะไรมากเลยส่วนในเรื่องของการตั้งครรภ์เนาะถ้าคนไข้ประสงค์จะมีความ ตั้งครรภ์ก็สามารถที่จะมาปรึกษาหมอได้นะ ตรงนี้คนไข้ ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะทำใจให้สบายๆนะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคนไข้ วันนี้มาพบหมอมีอาการอะไรบ้างครับ
อ๋อพอดีดิฉันเป็นสิวเยอะมากเลยคุณหมอ เป็นสิวดำสิวแดงคือเยอะมากทั่วหน้าเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอหมอลองตรวจดูหน่อยนะครับ อืม โอเคครับผม เดี๋ยวหมอจะสั่งยาให้กับคนไข้นะครับ เดี๋ยวขอเชิญคนไข้ไปรอที่ห้องรับยาก่อนนะครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
อืม จริงๆถ้าใช้ยาบรรเทาอาการ คนไข้น่าจะกลับมาหาเราอีกประมาณ2-3ครั้ง ตกครั้งหนึ่งประมาณ2-3 พันอืมเราน่าจะได้เงินประมาณหลักหมื่น แต่จริงๆเราควรทำแบบนั้นหรือเปล่านะ เท่าที่เราเรียนมาเราไม่ควรจะหวังผลประโยชน์จากคนไข้นี่นะ ถ้างั้น เราน่าจะต้องใช้ยาตัวหนึ่งที่สามารถรักษาคนไข้ได้อย่างหายขาด อืม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับผลประโยชน์เรื่องการเงิน แต่มันก็คือผลประโยชน์สูงสุดของคนไข้ อืม งั้นเราจะใช้วิธีนี้ก็แล้วกัน
ได้เลยค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคนไข้ ผ่านไป1อาทิตย์หลังจากรักษาแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอโหคุณหมอดีมากเลยค่ะยาที่คุณหมอให้ไปคือรอยดำคือหายไปหมดหน้าเลยค่ะ
ดีเลยครับผม เท่าที่หมอตรวจดูเพิ่มเติมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคนไข้สามารถกลับบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอรับยานะครับ ยังไงก็อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็รักษาใบหน้าด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอ
ดูเหมือนว่าเราจะคิดถูกจริงๆสินะ การดูแลรักษาคนไข้นั้นไม่ควรจะหวังผลประโยชน์จากคนไข้ แต่ควรทำเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของคนไข้ต่างหากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณหมอ
นะคะคุณหมอ คุณหมอแน่ใจได้ไงคะว่าผลตรวจเนี่ย
โหคุณหมอดีมากเลยค่ะยาที่คุณหมอให้
เออแม่นยำมีความ
จริงๆถ้าใช้
คือรอย
น่าเชื่อถือ
ยาบรรเทา
ดำ
อันนี้คุณหมอ
อาการ
คือหายไปหมด
ตรวจอย่าง
คนไข้น่าจะกลับ
หน้าเลยค่ะ
ละเอียดแล้วใช่ไหมคะแน่ใจนะคะว่า
มาหาเราอีกประมาณสองสาม